จะมีเล่นหมากันอีกอ่ะ
ชื่ออะไรนะ
คุกกี้
คุกกี้กูลืมแล้ว
อยากไปไหนอ่ะ
อยากกินคุกกี้ว่ะ
น้อยผมเด้งมากเลย
น้อยผมเด้ง
ไอ้โจย อุ้ย
โถ่
โจอี้บ้าเลย
โจย ไอ้กัดมือ
มงคล
มังกร
มงคล
หมาแวนปะ
สวัสดีครับ
ไปเถอะเขาไปทำธุระอะไรกันหรือเปล่าไปเถอะไปเถอะขอบใจมากนะ
เริ่มละตอนแรกยังไม่บวมขนาดนี้เนี่ย
เดี๋ยวคืนนี้เรามาคุยกัน
จะบอกตูน
ระวัง
เดี๋ยวเขาอยู่ฝ่ายมิจิก็ได้
ถ้างั้นถ้าเขาคุณอยู่ฝ่ายแม่กูน่ากลัวสุดนะบูมอยู่ฝ่ายบิ๊ก
ฮัลโหล
เออ
ไม่กูคุยงานอยู่
คราวนี้ฉากแรกก็คือ
ฉากแรกก็คือ
พิธีกรพูดเปิดรายการ
เดี๋ยว
พิธีกรพูดเปิด
เออคุยงาน
พูดเปิดรายการแล้วก็พูด
แนะนำ
เกริ่นอะไรมีเกริ่นอะไรปะ
เกิดอะไรวะ
เรามีหัวข้ออะไรบ้างวะมึง
เอางี้ดีกว่าคิดชื่อรายการกันก่อน
รายการชื่อรายการทีหลังเรามีหัวข้ออะไรบ้างที่เราจะดีเบต
มึงจำได้ไหม คุณธรรมนำคนเวอร์เจน
ไม่เอาเราไม่
ทำไมอ่ะ
ก็เรื่องนี้ก็ได้เราเรื่องคุณค่าของหนังสือพิมพ์เออ
สุดท้ายตอน
คุณค่าที่คุณคู่ควร
มันต้องเอาแบบคล้องจองกันหน่อยนึงอะ
น สพ
อะไรนะ
ไม่มีอะไรครับ
เอา
เดี๋ยวคืนนี้เราคุยกันเมจิก
รายการ คุณค่าของสื่อ
คุณค่า
เมจิกจะโทรผ่านอะไรอะ
ประชุม3 คน
ไม่มีเน็ตไม่มีเน็ต
ได้เหรอ
กูอัพ YouTube อะ channel กูอะไปดู
มีเน็ตก็จบแล้วไม่ต้องคุยแล้ว
คุยไลน์ตั้ง
ก็ประชุมโทรศัพท์ไง
เต็กโฟน
Sex phone
ไกด์หมูวะนะ
Sex phone
เฮ้ยเมจิก เอามันมาดิ
คุยด้วยดิ
ไง
อยากมี เดี๋ยวตัวบอกไอ้เหี้ยกูเงียนว่ะ
โอ้ย
เงียนเว้ยเงียน
เงียจริงจริง
เมื่อก่อนแบบคำว่าเงียบเนี่ยพูดกลางสาธารณะนี่กูไม่กล้าเลยนะเว้ย
เออ
เดี๋ยวนี้เสรีไหม
แม่ง
เดี๋ยวนี้ก็ไม่กล้า
โทรศัพท์ปั๊บ
จริงๆกูว่าก็เหมือนเดิมแหละแม่งไม่ได้เสียดีหรอกแต่พวกเราได้เปรียบกันเอง
ไอ้เหี้ย เพิ่งรับได้เพราะไอ้ดิวเนี่ย
ฮัลโหล
ก็ละ
ดิวพูด
หัวข้อมันมีอะไรบ้างที่หัวข้อจะดีเบตอะ
ไม่มีอะไรจะเสียนะไอ้เหี้ย
เป็นเบสิก ความถูกต้อง
เลิกแล้วคุยงานอยู่เดี๋ยวกลับก่อนนุ
ไม่เอาแบบเอาเป็นภาษาไทย
แล้วมารับที่เดิมนะ
ก็ไม่รู้อ่ะ
มุกน่ารักเหมือนมุกโต
ไอโรงพยาบาลนั่นน่ะ
คุณค่าข่าว อ่ะจดคุณค่าข่าว
เจอบ่อยๆเจอสองรอบสามรอบแล้ว
ๆคุณค่าข่าว
ความถูกต้องในการทำข่าว
แป๊บนึง
สองรอบ
โอเค
เจอมุกโตสองรอบแล้วเจอตอนเด็กกับเจอตอนสวย
ทำอะไรอ่ะ
แล้วอะไร
แล้วก็
ตอนเด็กไม่สวย
ข่าวหนักข่าวเบาทำอะไรอ่ะ
ตอนเด็กก็น่ารักที่ไปถ่ายรูปกับน้ำมา
อืมออก
ภูมิหลังข่าวที่ดี
ระวังเถอะมึง
ไอ้เรื่องพวกนี้มันเอามาโต้แย้งกันได้เหรอ
พุ่งปิ๊ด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 ออกมา
ได้ปะ
แล้วก็อ่านข่าวอย่างมีน้ำหนัก
มีหนอนออกมาว่าไหม
เหมือนชีสอะ
โอเค กูถ่ายรูปไว้ให้มึงแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มึงอ่ะเอาไปดูแล้ว
พุ่งแบบ
มันแพ้เหรอ
มึงอ่ะไปประชุมกับกลุ่ม